โอ้โหอะไรมาเล่นกับคุณแม่เหรอเมื่อกี้ เห็นอยู่นะ เห็นอยู่นะ เมื่อกี้เล่นกับคุณแม่ ใช่ไหม ไม่มีเพื่อนเล่นนะเนาะ ไม่มีเพื่อนเล่น เล่นกับคุณแม่เลย เล่นกับไก่นู่นไป อื้อ <laughs> เด็กยักษ์ โอ้โห สูงมากเลยนะเดี๋ยวนี้ ห้าเดือนเองนะครับ ดู โอเค ผมเด็กยักษ์ครับ อืม อยากขึ้น บิดตัวเนี่ยดู บิดตัวเก่งมาก โอ้โห ดูคนนี่ครับ ดูคน คนเยอะนะ คนเยอะ คนเยอะ เด็กน้อยตัวนี้ เด็กยักษ์ตัวนี้ แหม ทำนิ่งเลย ทำเป็นนิ่ง ความหมายคืออะไร นี่ ซ้อมวิ่งชน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาข้างนอกไม่ได้หรอกสิ ออกข้างนอกไม่ได้หรอก เออ อยู่ข้างในนั่นแหละ อยู่เล่นกับแม่นั่นแหละ เดี๋ยวแม่ไม่มีเพื่อน ไม่มีฟันงูฟันงา <laughs> โอเค bye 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 หน่อย bye bye จ้ะ bye bye จ้ะ bye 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 สิ นี่เหรอ bye bye ดู โอ้โห ดูนิสัย ดู เดี๋ยวเจ็บขานะลูก ดู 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 โชว์ขาหลังให้เลยดู อืม เด็กยักษ์เอ้ย โตไวมาก เด็กอะไรก็ไม่รู้โตไว <laughs> เอาขามาอีก <laughs> โอเคนะครับ นี่น้องไทยแลนด์นะครับ เด็กยักษ์เด็กโตครับ